สูตรปล้นสะดมอีกหนึ่งสูตรนะครับสำหรับบ้านเวลล่างนะครับผมโอเคก็วันนี้ก็อยู่ที่ Kingdom Hearts สาขาห้านะครับผมสำหรับใครที่สนใจเข้าแคนก็สามารถ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าเรา Kingdom Hearts ของเราเนี่ยมีทั้งหมดห้าสาขาแล้วนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมกันเลยนะครับผม ก็จะใช้สูตรในการตี สองไม้นะผมก็คือไม้แรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ที่สองก็อีกห้าสิบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคมีชุดสูตรอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ สูตรนี้ก็จะเป็นโกแลมภูเขานะครับผมแล้วก็ ซูเปอร์คนเถื่อนนะครับผมแล้วก็น้ำยา แช่แข็งนะครับ ข้อดีของโกแลมภูเขานะครับก็คือตัวนี้หนึ่งอึดด้วยแล้วก็ตีแรง นะครับผมแต่อาจจะตีช้าไปนิดนึง นะครับผมแล้วก็ การข้ามน้ำการชนกำแพงอะไรเหยียบย่ำไปหมดเลยนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับผม โอเคหลักการตีเราก็จะใช้โกเลมเนี่ย พยายามมองหาอาวุธ นะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็จะตีสิ่งที่ใกล้เคียงนะครับผมแล้วก็ แล้วก็เราก็จะใช้ ซูเปอร์คนเถื่อนเนี่ยหาจังหวะตัด ตัด สิ่งของที่ ไม่ไม่มีป้อมอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ดูกันยาวๆเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมไม้แรกก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไม้ถัดไปกันเลยนะครับผม โอเคไม้นี้เราก็จะแช่แข็งไปตรงอาวุธที่ค่อนข้างโจมตี หนักอยู่นะครับผมโอเคเนี่ยอันนี้ตัวนี้มันจะตีเรื่อยๆนะครับผม โอเคแล้วก็ คนเถื่อนลงตรงตัดด้านบนแต่เมื่อกี้ลงผิดนะคนเถื่อน ซูเปอร์คนเถื่อนจริงๆลง ตรงทางด้านซ้ายมันจะเดินเร็วเมื่อกี้นี้ลงผิดนะฮะแต่ก็โอเค ตอนนี้ซูเปอร์คนเถื่อนของเราก็ร่วงไปแล้วนะ ทีนี้รอลุ้นพี่ เบิ้มของเรานะครับผม ว่าพี่เบิ้มของเราจะยืนได้นานแค่ไหนนะฮะ แต่จริงๆอาวุธมันก็ไม่หนักแล้วนะ เหลือแค่อันนี้อันเดียวนะฮะ ถ้าอันนี้ พังก็น่าจะไม่มีอะไรนะ ก็สูตรก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาบ๊ายบาย สวัสดีครับ